สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาจารย์เตโชโหราธรรม จากสายตาแห่งโหราศาสตร์ ที่ไม่ได้มีไว้แค่ดูโชคชะตา แต่ยังใช้ชี้แนวทางชีวิต โดยอิงหลักธรรมะที่ลุ่มลึก เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาชีวิต และเป็นแสงสว่างในการนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด โดยวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์สำคัญ นั่นคือเรื่องราวที่ดาวเสาร์ได้โคจรเดินถอยหลังระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังมาสถิตร่วมกับดาวราหู ที่อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจและทรงพลังอย่างที่สุด และทั้งคู่จะไปโคจรอยู่ในภพเรือนปัตตนิ หรือภพเรือนที่พูดถึง คู่ครอง หุ้นส่วน และคู่สัญญา ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู พันธมิตรในมุมต่างๆ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ
หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึง สิบห้า กันยายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก ท่านจึงสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่ง ทางทีมงานก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยนำเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ
ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจความสำคัญของดวงดาวแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ ซึ่งดาวเสาร์สำหรับราศีสิงห์นั้น เป็นเจ้าเรือนอริ หรือเจ้าเรือนแห่งอุปสรรค หนี้สิน ศัตรู ความเจ็บป่วย และเรื่องที่ต้องอดทน ส่วนดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คือเจ้าเรือนของคนที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดด้วย ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต หุ้นส่วน คู่ค้า พันธมิตรในส่วนต่างๆ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู หรือแม้แต่คนที่เป็นศัตรูแบบไม่เปิดเผย ในทางโหราศาสตร์ครับ ทั้งดาวเสาร์และดาวราหู ต่างก็เป็นดาวเคราะห์บาปกันทั้งคู่ แต่เมื่อโคจรมารวมกัน กลับกลายเป็นว่าผลของกรรมทั้งหลายจะถูกเปิดเผยออกมา และถูกแก้ไขให้พบกับทางออกที่สว่างสดใส จนนำไปพบกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ โดยเมื่อดาวทั้งสองดวงมาเจอกันในภพเรือนปัตตนิ พลังงานจึงไปกระทบกับความสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีเรื่องกดดันที่เกี่ยวกับเงื่อนไขบางอย่างระหว่างความสัมพันธ์ ซึ่งหากพิจารณาด้วยใจที่เป็นกลาง จะทำให้ท่านมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวท่านมีโอกาสได้ปรับปรุงพัฒนาทั้งเรื่องของทัศนคติ สภาวะจิตใจ และวิธีการวางตัวกับความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะตามมาด้วยความเจริญรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว เพราะท่านจะได้รับการสนับสนุนครั้งใหม่ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั่นเองครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เราขอเริ่มต้นในมุมที่ท่านจะต้องเจอกับความท้าทาย และเรื่องที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันก่อนนะครับ เพราะจะทำให้ท่านเข้าใจในส่วนดีที่จะตามมาภายหลังได้ง่ายขึ้น โดยปัญหาในเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่สั่นคลอน โดยตัวท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ คู่รัก หุ้นส่วน พันธมิตรที่อยู่รอบด้าน ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือแม้แต่กระทั่งเจ้านาย เหมือนพูดกันคนละภาษา และมีทัศนคติความคิดเห็นกันไปคนละมุม ภาษาคนที่เคยรักใคร่กลมเกลียว เหมือนจะกลายเป็นการพูดคุยแบบศัตรูกันก็เป็นได้ โดยตัวอย่างเช่น คนรักที่เคยให้เกียรติ อาจจะเริ่มละเลยต่อความสัมพันธ์ หรือมีคนที่สามเข้ามาแทรกแซง ปรับเปลี่ยนทัศนคติของใครบางคน จนทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็เป็นได้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะพันธมิตร คนรัก หรือเจ้านายที่กำลังใจดิบยื่นข้อเสนอพิเศษบางอย่างให้กับท่าน แต่ต้องแลกด้วยกับเงื่อนไขบางอย่าง ที่ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงกระบวนการความคิดบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจไม่ใช่น้อย ดังนั้นแทนที่จะโต้เถียง ลองใช้การฟังอย่างลึกซึ้ง และฝึกเมตตากรุณา เพื่อใช้ในการสื่อสาร และยังเป็นวิธีการสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยม ที่สามารถชนะใจปัญหาความสัมพันธ์ในจุดนี้ได้อย่างขาดลอยได้อีกด้วย
ข้อเสียในมุมต่อไปจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินและข้อผูกพัน โดยชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่าน อาจโดนดึงเข้าไปในปัญหาทางการเงิน หรือคดีความไปกับคู่สัญญา หุ้นส่วน หรือคนใกล้ชิดแบบไม่ทันตั้งตัว เช่นหุ้นส่วนโดนโกงเงิน หรือคู่รักขอเลิกแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน การถูกยกเลิกหรือปรับเปลี่ยน สินค้าหรือบริการระหว่างลงทุน หรือระหว่างทำงานก็เป็นได้ โดยท่านควรเตือนใจตัวเองว่า ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน ทุกอย่างมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป และไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่ควรที่จะโฟกัสที่ตนเองมากกว่า ด้วยวิธีการฝึกจิตให้รู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับคำมั่นสัญญาใด ๆ โดยท่านเพียงทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เมื่อถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือจากลา ก็จะทำให้ตัวท่านจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และสามารถรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างได้อย่างลงตัว พร้อมกับก้าวข้ามปัญหาไปได้ในที่สุด
และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะตามมานั่นคือศัตรูในเงามืด ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจมีคนที่เราเคยไว้ใจบางคน กลับกลายมาเป็นผู้ใส่ร้ายหรือนินทา เพียงเพราะความเชื่อถือศรัทธาหรือทัศนคติ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เช่น อดีตเพื่อนรัก หรือคนที่เคยร่วมทำงานด้วย เอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทัศนคติที่เห็นต่างกับตัวท่าน ไปพูดคุยนินทากับผู้อื่น จนทำให้เราเกิดความเสียหายก็เป็นได้ นอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ควรจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีผลต่อเรื่องความเครียด อาการนอนไม่หลับ โรคหัวใจ โรคความดัน ภูมิแพ้ ระบบย่อยอาหารที่ผิดปกติ ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยการฝึกจิตใจให้รู้จักปล่อยวาง เพื่อการพักผ่อนให้เพียงพอ และจะเป็นผลดีต่อสุขภาพของท่านเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องราวที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ โดยในเบื้องต้นนั้น อาจทำให้ท่านรู้สึกมีความกังวล เจ็บแค้นเคืองโกรธอยู่ในใจ และทำให้ท่านเกิดงงกับปัญหาชีวิต ทำให้วางตัวไม่ถูกกับสังคม หรือสูญเสียความรู้สึก หรือเสียความเป็นตัวเองไปเลยก็เป็นได้นะครับ
เมื่อเราฟังในส่วนข้อเสียไปแล้ว ทีนี้เรามาพิจารณาผลลัพธ์ดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมากันนะครับ แม้พลังของคู่ดวงดาวจะดูเหมือนขัดแย้ง แต่ถ้าเรามองอีกมุม นี่คือโอกาสในการที่จะเรียนรู้และชำระกรรมในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แน่นอนว่าวิถีความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆ ย่อมจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับพันธมิตรเดิมที่สร้างขึ้นมาใหม่ หรือจะเป็นความสัมพันธ์กับพันธมิตรหน้าใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต โดยในเรื่องแรกนั้น คงไม่พ้นการได้เห็นสัจจะความจริงในชีวิตคู่ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงโดนเปิดโปงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความไม่จริงใจ หรือความคดโกงจากอีกฝ่าย หรือแม้แต่ความคิดบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในใจ จะถูกเผยงัดออกมาสร้างความเข้าใจกันใหม่ และถึงแม้ว่าบางคู่จะมีเหตุที่ต้องทะเลาะวิวาท แต่ก็ได้เปิดใจคุยกันอย่างจริงจัง และเข้าใจกันมากขึ้น และหากท่านสามารถครองสติด้วยความเมตตา หรือมีความรักที่ไม่ปรารถนาการเป็นเจ้าเข้าของ หรือเป็นความรักที่มีแต่ให้ จะทำให้ความสัมพันธ์ของท่านจะมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ และเข้าใจกันได้มากขึ้น และการให้อภัยก็เป็นอีกหนึ่งของความเมตตาที่จะตามมาด้วยโอกาสดีๆ ที่จะช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อนำพาชีวิตความสัมพันธ์ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในมุมใหม่ๆ ได้อยากได้อัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว
ในมุมที่สองเป็นเรื่องราวของการสะสางความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ซึ่งในส่วนนี้จะพูดถึงในลักษณะของบุคคลที่ศีลไม่เสมอกัน แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ครอง พันธมิตรที่อยู่รอบกาย หรือคนที่เคยใกล้ชิดสนิทสนม ถ้าคบแล้วเกิดความทุกข์ รักแล้วเจ็บ หรือทำงานกับหุ้นส่วนแล้วโดนเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพลังจากดาวราหูและดาวเสาร์จะช่วยผลักสิ่งที่เกินความจำเป็นออกไปจากชีวิตอย่างชัดเจน เหมือนการขูดหนองให้แห้ง เพื่อให้เราเริ่มต้นกับพันธมิตรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม และด้วยการที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี พันธมิตรที่เข้ามาใหม่จากนี้เป็นต้นไป จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างมากมาย และสามารถนำผลสำเร็จไปต่อยอด ออกดอกออกผล สร้างความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย ตามความหมายของตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นเองครับ
แนวทางที่ สาม คือการเปลี่ยนคู่ทุกข์เป็นคู่ธรรม ซึ่งอันนี้เรียกว่าดีงามกันสุดๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าหลายคู่จะเป็นผู้ที่มีศีลธรรมประคองชีวิตกันมาเป็นอย่างดี แต่เหตุปัจจัยแนวความคิดที่เกิดมาจากร้อยพ่อพันแม่ จึงทำให้มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันในบางจุด ซึ่งทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท หรือจะต้องห่างเหินกันอยู่บ่อยครั้ง โดยเป็นไปได้ว่า ในกรณีของผู้ที่มีศีลเสมอกัน จะมีโอกาสหันกลับมาใช้ธรรมะ เป็นตัวกลางที่จะดึงทั้งสองฝ่าย เข้ามาประสานความสัมพันธ์กันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน หรือจะเป็นลักษณะการนั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ฟังธรรม หรือเป็นการดูแลจิตร่วมกัน และนี่เองที่จะเป็นโอกาสทอง ที่จะสร้างบุญและความเข้าใจร่วมกันอย่างลึกซึ้ง และเมื่อท่านมีปัญญาธรรมเพื่อการใช้กับความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ หรือพันธมิตรที่ร่วมงาน ด้วยความสัมพันธ์จากปัญญาทางธรรม จะนำพาให้ทั้งคู่ได้สนับสนุนซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถอุดรูรั่วปัญหาชีวิตในมุมต่างๆ เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ขาดให้ซึ่งกันและกัน โดยในจุดนี้เองครับ ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะนำพาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องหน้าที่การงาน หรือการลงทุนในมุมต่างๆ ที่จะนำมาพัฒนาสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งสองฝ่าย ได้อย่างมากมายมหาศาล และจะหยิบจับสิ่งใดก็จะมีแต่ความสำเร็จนะครับ ในส่วนของคำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เริ่มด้วยการฝึกพรหมวิหารสี่ที่ว่าด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอย่างจริงจัง ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญในการเชื่อมความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เพื่อนำไปสู่โอกาสที่ดีกว่า หรือแม้หากจะต้องจากลากันไป ก็จะจากกันด้วยเมตตาไม่ได้มีผลร้ายต่อกัน และเมตตาจะทำให้ท่านได้พบกับหุ้นส่วนชีวิตคนใหม่ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ดังนั้นในเรื่องของการฝึกพิจารณาพรหมวิหารสี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากนะครับ
ข้อแนะนำต่อไปจะเป็นเรื่องของการฝึกสติ เพื่อพิจารณาสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยการที่จะตอบตกลงข้อเสนอใดๆในช่วงเวลานี้ ท่านควรจะต้องพิจารณาทุกสิ่งให้ละเอียดถี่ถ้วนซะก่อนนะครับ หากขาดสติตอบรับข้อเสนอด้วยอารมณ์ส่วนตัว จะทำให้ท่านเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบโดยทันที เพราะจะมีข้อผูกมัดต่างๆ จนทำให้ท่านรู้สึกกดดัน แต่หากท่านพิจารณาสิ่งที่เข้ามาใหม่ๆ ด้วยสติที่รอบคอบ ไม่เอาความโลภหรือความปรารถนาส่วนตัวเข้ามาเป็นที่ตั้ง ก็จะทำให้ท่านก้าวเข้าถึงความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุดนะครับ โดยในช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาแห่งการทบทวนมากกว่าการเร่งแก้ปัญหา การมีโอกาสได้พิจารณาและฝึกปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกัน ซึ่งจะทำให้ตัวท่านก้าวเข้าถึงความสำเร็จได้ง่ายขึ้น มากกว่าที่จะเร่งแก้ปัญหาด้วยความดันทุรังนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ความทุกข์ที่มาจากคนอื่น จริงๆ แล้วเป็นเพียงบทเรียนที่สะท้อนจิตอีกด้านหนึ่งของเราเท่านั้นเอง ดาวเสาร์กับดาวราหูในเรือนปัตตนิ อาจทำให้ท่านรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง รู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าใช้สติและหลักธรรมะมาประคองชีวิต นี่แหละครับ ที่จะเป็นช่วงเวลาที่พัฒนาจิตใจของท่านได้มากที่สุด โอเคครับ และถ้าเนื้อหานี้ตรงใจ ฝากกดแชร์และคอมเมนต์ประสบการณ์ของท่านไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และขอบคุณพิเศษสำหรับการกด Super Thanks เพื่อทำให้เรามีปัจจัยในการไปทำบุญปฏิบัติธรรม และขอนำสิ่งที่ดีมาส่งต่อให้ท่านผู้ฟังด้วยนะครับ โดยขอให้บุญทานและการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องที่พวกเราได้กระทำสะสมกันมา ขอดลบันดาลให้ท่านผู้ชม จงมีดวงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับ และวันนี้จะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันในคลิปถัดไปของอาจารย์เตโชโหรธรรมนะครับ สวัสดีครับ